ลุ้นกันทุกคนว่าจะมีนกยางละไหมวันนี้ หนูเห็นแวบๆเดี๋ยวหนึ่งตัวโอ้สามตัวทุกคน ไม่ใช่ตัวเดียวนะ โอ้นี่นกอะไรว่าเปลกติดคอเปลกมันสีดำอันนี้นก
นกกาน้ำกาน้ำ
อ๋อนี่นกกาน้ำนะทุกคนนั่นก็นกกาน้ำนั่นนกย่างอะไรนะ
อย่างก็ อย่างก็
ย่างก็
อย่างรออย่าง
ย่างปลอตั้งแต่เด็กแต่บินไปหนเหล็กมา
มันน่าจะเป็น ทางเรา
อ๋อเพราะว่าคอเปกมันสีดำทุกคน
อ่า
เปกกันมัน
ตัวทำลายระบบนิเวศเลยมาแล้วไม่ต้อง
อ๋อ
เป็นนกอพยพ
กินหมากใช่ไหม
อืมเป็นหมาเป็นกินน้อยกราบมากเลยแล้วน้อยโค้งกล็อกมันก้นเลย
อ๋อ โอ้ยจับโอ้ยโค้งกันใช่ไหมปากแสดงปากมันแข้งหมากกันนะ
เอ่อ การต้มเจอนั่นนั่น
นกปากอะไร
บางครั้ง
อ๋อนกปากห่าง อ๋อ เออเออเออ โอ้ทุกคน
มันเลยอ้อยอ้อยโค้งมาเว้นนั่น
นาว่ามันนู่ใช่ไหมแต่บินอยู่นู่ใช่ไหม
อ่า
อันไหน นกปากห่าง
มันไม่รู้ป่าไปแล้วเป็นไง
เออมันเป็นนกอพยพทุกคน เป็นนกอพยพ <coughs> ตัวทำลายระบบนิเวศ ว่าพนัน มาเลยไม่ยอมรับ อุดมสมบูรณ์และเมืองไทย นะ มาเลยไม่ยอมรับแสดงว่าเมืองไทยอุดมสมบูรณ์ค่ะทุกคน